อ้าวสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟรอยด์ดั้มซิ่งครับนี่ ย้ายบ่อมาบ่อเก่าครับ ย้ายจากสายทั่วเจ็ดมาลงอยู่บ้านถนนน้อยครับนี่ ทีมงานป๋านวมครับราชาเม็ดเงินหรือว่า ทีมงานลำยองดั้มซิ่ง นี่ครับสถานที่นี้ก็เพิ่งเอาแมคโครมาบดอัดเอารถบดครับบดครับ เอาแมคโครมาลง ป๋า วันนี้จะอยู่อีกกี่เที่ยวในวันนี้
เอาน้ำบัตรไปเลย
ฮะ น้ำบัตรอะไรครับนี่
น้ำบัตรไปแจกเลย
โอ้ป๋าบอก เอาน้ำบัตรไปแจกครับนี่ ล้างดีคาเคครับ นี่ครับที่อยู่ครับ เบอร์โทรศัพท์ หาอะไรนี่ป๋า
ใส่หูใส่หู
อ้าวหูขาดบ่ <laughs> ป๋าใหญ่นี่ครับคันไหนก็พังคันนั้นแหละครับ
แคะก่อนแคะก่อนแคะ
นี่เนี่ยเอาน็อตจิ้มเลย
โอ้เกือบโดนขาหมา
โอ้หนอ
ขาหมาแมว ใส่ครับเฮีย
เฮียจัดการเลยเฮีย
ไม่ต้องใส่แว่นครับไม่ต้องใส่แว่นครับ
เฮียเมื่อกี้มีคนขโมยน้ำส้มหน้ารถเฮียเลย เสื้อน้ำเงินน้ำเงินอ่ะ
น้อยแต่ขโมย
ออกแล้ว ไปน็อตข้างนอก ไปน็อตออกไปข้างนอก ไปน็อตไปน็อตไปข้างนอก
โอ้ จะถ่ายก็ถ่าย
เอา
ใครจะทำ
ก็บอกว่าจะให้ช่วยทำเนาะ ก็ช่วยแหละ
ว่าโคตรทนเลย สุดยอดเลย ขนาดหิน
นั่นแหละ ขนาดขุดหินอะ
แต่ก็เรา
คมจนนี่
นู่นเลย ขุดใส่เลย วิ่งเทเลย นี่เลย เอาคิวจนได้ นี่อันยังดอมเลย
อยู่ใจสั่น
ฮะ
อยู่ใจสั่น
เต เว้นจุ เว้นจุมาลบ แต่จะเอ้ย แต่อย่างนี้ตอง
เอาสกัดมาตีหัวน็อตเลย สกัดมาตีหัวน็อตนั่นเลย ต้องใหญ่ ขาดนะน็อต
เดี๋ยวนี้ตาม
ตัดไปเลย
โอ้ย ตอนนี้เชื่อสู้ได้นั่นนะ ไปบ้านบุญเลย เดี๋ยวจะตั้งไว้เนี่ย ไปจับไปไหน บุญเนี่ย บุญเนี่ย
อย่าหมุนให้ขาดด้วยนะ
อ๋อ เอานี่ก็คือไปหลายขึ้นนิดๆ เวียน็อตเวียนู้น น็อตเวียนู้น
เดี๋ยวหาไม่เจอ เดี๋ยวหาไม่เจอ หายาก
เปลี่ยนหัวที่เอตะแน่ ตอนไหนดูโมง
กราบเลยบอกกราบลาวเลย
ไม่ได้ใช้หรอกเว้ย
อันนี้จริงหมูเวียนนูปะแน่ได้เนี่ยเจ้ อ๋อ
ข้างหลังเด้อ ข้างหลังเด้อ ดูครับ แกะออกหมดเลย ฝั่งนี้เห็นสายไฮดรอลิกเต็มเลยครับนี่ เอาเดินไปไหนลูกเป้ เอาครับ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องฟรอยด์ดั้มซิ่งครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย